ปล้นได้บ่าย วันจันทร์ปล้นเช้า
อืม
วันอังคารห้ามปล้นวันพุธห้ามปล้นวันพฤหัส สองทุ่มค่อยปล้น ถ้าวันศุกร์
อืม
ลักขโมยปล้นจี้ได้ทั้งวัน
ครับ
วันเสาร์วันมรณะห้ามปล้น
อ๋อเขาถือเคล็ดใช่ไหมครับ
แน่ตายวันเสาร์มันสิ้นสุดธรรมดาก็ห้าม
อ๋อ
โอ้ก็ถือนะดู
โอ้โห
และ
เสกปุ๊บมเหส่วนก็จะที่มเหก็จะเสกมากกี่คนว่าสิบเอ็ดคน เสกเลยสิบเอ็ดอันเนี้ยเสกปุ๊บให้ในผูไป เราจะเข้าบ้านปล้นก็กัดกัดมากไปที่เหลือก็ใส่กระเป๋า นั่นไม่ไม่ตาย
อ๋อ อืมคุณซื้อของอ่ะ
อมพญาขมิ้นลิ้นเป็นทองแดงนางโหแข็งเป็นที่ลาแรงยาแสงยาฟันตัวกูบอดไม่เข้าอาชาเกของของอาชาของของเด็ก ตัวกูอาชาคงคงอาชาคงคง
อันนี้ของตำเป็นของใครครับคาถาม
คาถาหัวใจปัทมื่นเลย
อ๋อเป็นของใครครับที่
ใช้ได้ทั่วไปทุกคน
ที่เรียนที่เรียนมานี่เรียนมาจากไหน
เรียนมาจากพี่มเหเลยเนี่ย
อ๋อครับผม
เนี่ยอันนี้ไม่ตาย แล้วก็เวลา ไปตรงไหนนอนตรงไหนก็พุทธังล้อม มาชนกันอย่างเงี้ยธรรมังล้อมสังฆังล้อมอย่างเงี้ย เราเราจะนอนตรงไหนก็ได้ ไม่มีอะไรมา